มาร่วมทำธุรกิจกับ Future X One Code One World เราสามารถทำธุรกิจร่วมกับ Future X ได้โดยสมัครครั้งเดียวในแพลตฟอร์มนี้ สามารถขยายสายงานได้ทั่วโลก โดยบริษัทตั้งเป้าหมายว่า เมื่อเราขยายสายงานในประเทศไทยแล้ว ตลาดที่เราจะขยายถัดไป ก็คือตลาด CLMV ประเทศเพื่อนบ้าน แล้วถัดจากนั้นจะเป็นตลาดในเอเชีย เช่น อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ต่อไป แผนการกระจายโบนัสของ Future X ในแผนหลักจะมีทั้งหมด 3 ประเภท 1. Sponsor Bonus คือค่าแนะนำ 2. Binary Bonus คือรายได้ทีมอ่อน 3. Matching Bonus คือค่าสร้างคนสำเร็จ โดยคำนวณจากรายได้ Binary ของ downline ที่เราแนะนำ 4. รายได้ Unit Level ในแผนรายเดือนจากการรักษายอดของสมาชิก การร่วมเป็นสมาชิกมีแพ็กเกจให้เลือกทั้งหมด 4 แพ็กเกจ ตำแหน่ง S เพียงเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ครบ 200 คะแนน มูลค่าเงินประมาณ 980 บาท ตำแหน่ง M 500 คะแนน มูลค่าประมาณ 2,450 บาท ตำแหน่ง L 1,000 คะแนน มูลค่าเงิน 4,900 บาท ตำแหน่ง XL 3,000 คะแนน มูลค่า 14,700 บาท ตำแหน่ง Diamond คือตำแหน่งที่สร้างคุณสมบัติโดยการแนะนำสมาชิกติดตัว ตำแหน่ง L ครบ 15 คน และตำแหน่ง Platinum คือเรามี downline ติดตัวเป็นตำแหน่ง Diamond ครบ 5 คน ทุกตำแหน่งจะได้รับค่าแนะนำลูกทีมในชั้นที่ 1 100% ตำแหน่ง Diamond จะได้รับเพิ่มอีก 20%ดังนั้นหากเราเป็นตำแหน่ง Diamond แล้วมี downline ใต้องค์กรที่ยังไม่มีใครเป็นตำแหน่ง Diamond เลย เราจะได้ยอดส่วนต่างค่าแนะนำอีก 20%ของทีมงานทั้งหมด จนกว่าจะเจอทีมงานในชั้นลึกที่เป็นตำแหน่งเดียวกัน คือ Diamond ในรุ่นที่ 1 ของเรา ตำแหน่งแพลตินัมจะมีส่วนต่างเพิ่มอีก 30%นั่นหมายความว่าภายใต้องค์กรของเรา ถ้าไม่มีใครเป็นตำแหน่ง Diamond หรือแพลตินัมเราจะได้ส่วนต่างค่าแนะนำอีก 30%จนกว่าจะเจอทีมงานในชั้นลึกที่เป็นตำแหน่งเดียวกัน คือแพลตินัมในรุ่นที่ 1 ของเรา และหากเรามีทีมงานในชั้นลึกของเราที่เป็นตำแหน่ง Diamond เนื่องจาก Diamond มีสิทธิ์ได้รับ 20%ดังนั้นแพลตินัมยังคงเหลือส่วนต่างอีก 10%ของยอดในสายงานของ downline ที่เป็นตำแหน่ง Diamond ผลประโยชน์ Binary Bonus คือบริษัทจ่ายผลระบบจะคำนวณ 30%ของคะแนนทีมอ่อนเท่ากันทุกตำแหน่ง แต่ละตำแหน่งจะมีเพดานในการรับผลประโยชน์ต่อวันไม่เท่ากัน ตำแหน่ง S รับรายได้สูงสุด 1,000 บาทต่อวัน ตำแหน่ง M รับรายได้สูงสุด 2,000 บาทต่อวัน ตำแหน่ง L รับรายได้สูงสุด 5,000 บาทต่อวัน ตำแหน่ง XL รับรายได้สูงสุด 15,000 บาทต่อวัน รายได้สูงสุดสำหรับ XL คือได้รับ 450,000 บาทต่อเดือน ผลประโยชน์ Matching Bonus จ่ายทั้งหมด 130%ของรายได้ทีมอ่อน ของทีมงานที่เราแนะนำมา ดังนั้นจะเห็นว่าชั้นที่ 1 คือ Matching ลูกทีม ในชั้นที่ 1 คำนวณจ่าย 100%ในชั้นที่ 2 คือหลานทีม จะเพิ่มให้ตำแหน่ง M L และ XL อีก 20%ในชั้นที่ 3 คือเหลนทีม จะเพิ่มให้ตำแหน่ง L และ XL อีก รายได้ matching ไม่มีจำกัด เราจะสร้างคนสำเร็จกี่คนก็ได้ บริษัทจ่ายผลประโยชน์ให้สำหรับการสร้างความสำเร็จให้ท่านโดยไม่มีเพดานรายได้ แต่สำหรับรายได้ใน matching นี้มีเงื่อนไขว่า ท่านจะต้องรักษายอดรายเดือนขั้นต่ำเดือนละ 200 คะแนน หากรหัสใดไม่ได้รักษายอดจะไม่มีสิทธิ์รับผลประโยชน์ matching bonus แต่สำหรับค่าแนะนำและรายได้ทีมอ่อน หากท่านไม่รักษายอด บริษัทก็ยังคงตอบแทนรายได้นี้ให้กับท่าน รายได้ Unilevel แผนรักษายอดรายเดือน ทุกรหัสรักษายอด โดยซื้อสินค้าในชื่อตัวเองในแผนรักษายอดอย่างน้อย 200 คะแนน บริษัทจะนำคะแนนมาวางในโครงสร้างผัง binary คือตามการ placement ขององค์กรของสมาชิก เมื่อวันสุดท้ายของเดือน บริษัทจะคำนวณรายได้ โดยคำนวณทั้งหมด 20 ชั้น ชั้นละ 10%รวมทั้งหมด 200%ก็จะจ่ายผลประโยชน์รายเดือนให้กับสมาชิกในวันที่ 5 ของเดือนถัดไป การรักษายอดสมาชิก ทุกคนจะมีช่วงเวลา 2 เดือนแรกฟรี หลังจากนั้นจะเป็นการรักษายอดเดือนละ 200 คะแนน เพื่อมีรายได้ matching และ Unilevel รายเดือน ด้วยแผนการตลาดที่ล้ำสมัยถ่ายทอดง่าย เข้าใจการทำงานของสมาชิก เปลี่ยนจุดอ่อนมาเป็นจุดแข็งเรื่องการรักษายอด เพื่อให้สมาชิกทำงานด้วยความไม่กังวลการรักษายอด เพราะบริษัทใช้แนวความคิดคนรุ่นใหม่ และรูปแบบนี้ทำให้ท่านสามารถขยายสายงานในวงกว้างได้ และเอื้อกับทุกธุรกิจ เพื่อเชิญทุกท่านเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเรา Future X